สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Dmax ตัวเตี้ยนะครับแคป 2021 พลานุภาพพลิกโลกนะฮะติดตั้งคิ้วล้อนะครับ 6 นิ้วกระดุมดำด้านนะครับ เป็นสินค้าตรงรุ่นนะฮะตัวนี้ลองดูนะครับ เป็นรุ่น 6 ชิ้นนะครับ ชิ้นหน้าก็จะมีปลายกันชน 1 ชิ้นนะครับ แบบนี้ นะครับ เนี่ย ปลายกันชน 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัวรถ 1 ชิ้น แล้วก็ตามมาด้วยล้อหลังนะครับ นี่ฮะล้อยื่นพอเราเปลี่ยนล้อใหม่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เก็บงานสวยๆนะฮะไม่ล้นเลยนะฮะ โอเค มาดูข้างซ้ายกันบ้างครับ ด้านซ้ายมือเว้าหลบถังน้ำมันนะครับ สวยงามเข้ารูปแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ สวยงามครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ใช้ Isuzu Dmax ตัวเตี้ยนะฮะรุ่นนี้อยู่เป็นแคปนะสนใจที่จะติดตั้ง สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ